ก็สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาพบกับวินดี้กันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพาไปดูนะคะ กล่องสุ่มเข้ามาใหม่นะคะ เป็นแบบการสุ่มเรียกว่า Lucky Spin เนาะอ่า เริ่มต้นเนี่ยไม่เยอะเลยนะคะ เหมือนเดิมนะเบาๆ ครั้งแรกของวันนะคะ เพียง สิบ ยู ซี เท่านั้นเอง พร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปดูที่ป้ายโฆษณาเลื่อนๆนะคะ ตรงนี้เนาะ เออเอออยู่ไหนนะเมื่อกี้เห็นแวบๆเอ๊ะนี่ไง Lucky Spin นะคะ น้องดื้ออะ <laughs> เราเลื่อนเจอน้องน้องเลื่อนหนีนี่ไง เออ ตรงนี้นะคะ Lucky Spin รอบนี้นะคะ เป็นสกินปืนอัปเกรดในส่วนของ Kar เก้าแปด นั่นเอง บอกเลยว่าเป็นสกินที่เวอร์มากจริงๆ เดี๋ยวเรามาสำรวจของที่เรามีโอกาสสุ่มในส่วนของ สิบ ยู ซี กันบ้างนะคะ กดเข้าไปเนี่ย ก็จะมีในส่วนของชุดนะคะ เอ่อ ชื่อชุดว่า อ่า ดินแดน เนบิวล่านั่นเอง มีของสกินระเบิดนะคะ ระเบิดมือพลังแห่งเนบิวล่า สกินล่มชูชีพนะคะ ล่มชูชีพบลัดโลตัสนั่นเองเนาะ อืม แล้วก็สกินคาเก้าแปดนะคะ ตรงนี้ชื่อไทเทเนียมชาร์กนะคะ ตรงนี้ บอกเลยว่าเวอร์วังอลังการมากๆเลย เดี๋ยวกลับมาดูนะ แล้วก็ทางด้านของสกินกระทะนะคะ Toy Box Rocket นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของสกินกระเป๋านะคะ ตรงนี้ ชื่อนะคะ กระเป๋าสะพายผู้มาเยือนเนบิวล่านั่นเอง เป็นรูป เรียกว่าอะไรอะจรวดเหรอ เออ ยานอวกาศอะไรแบบนี้ เราจะเรียกกระปาเก่านะ ไหนดูปลาเก๋าเวลหนึ่งสิ เฮ้ย ปลาเก๋าเวลหนึ่ง มีแบบมีขาตั้งด้วยว่าซันกับปลาเก๋าเวลสอง อ่า อันนี้พัฒนาแล้ว แล้วก็ปลาเก๋าเวลสามนะคะ ก็จะเป็นยานแบบเต็มรูปแบบ เออ ทีนี้นะคะ เรามาดูสกินคาเก้าแปดกันดีกว่า ในส่วนของเลเวลสูงสุดตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของเครื่องประดับปืนเนาะ ดู ดูเครื่องประดับปืนทำงาน อ่า เอ๊ะ มันเบี้ยวหรือเปล่านะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นแขนกลตรงนี้ก็คือเครื่องประดับปืนนั่นเองนะคะ จะได้ตอนที่เวลสูงสุดแล้วเท่านั้นเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ loot box นั่นเอง loot box ตรงนี้นะคะ เออ เป็นรูปกล่องนะ เหมือนกล่องชูชีพ กล่องยังชีพอะไรสักอย่างที่แบบอยู่ในอวกาศเลย ดู ดูมีโค้ดหนึ่งศูนย์หนึ่งนี้ด้วย แล้วก็จะมีทางด้านของประกาศการค้านะคะ เป็นรูปจรวดนะ นี่ โอเค เราได้เห็นวิดีโอประจำปืนตัวนี้แล้วเนาะ เออ บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมาก ทีนี้ในวิดีโอทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่า เจ้าชุดเนี้ยมันมีหมวก แต่ในเนี้ยไม่มีให้สุ่มนะ เออ หมวกไม่มีให้สุ่มนะทุกคน หมวกนะคะ ต้องกดมาที่แรกเท่านั้นนะคะ หมวกจะอยู่ในนี้นะคะ เจ้าโทเค็น Titanium Shark นั่นเองนะคะ ให้ครบหนึ่งร้อย แล้วก็มาแลกที่ตรงนี้นะคะ ส่วนหมวกเป็นส่วนเดียวที่จะไม่มีให้สุ่มนะคะ ตรงนี้ อื้อหือ เรียกว่าแรเลยทีเดียว เออ ดูจากในวิดีโอค่อนข้างจะเท่มากๆอยู่เลย ก็สักหน่อยแล้วกัน อุ๊ย เราได้สเปรย์มาหนึ่งอัน โอเค ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ สำหรับการที่แบบว่าพามาดูเนาะ เออ ปืนอัปเกรดเข้าใหม่นะคะ จากคาเก้าแปดนั่นเองนะคะ ชื่อสกินปืนของคาเนี่ยก็คือ เอ่อ Titanium Shark นั่นเองนะคะ ตรงนี้ ก็เริ่มต้นนะคะ ครั้งแรกของวันเพียงแค่ สิบ ยู ซี เท่านั้นเอง อยากสุ่มอยากลุ้นแต่งบน้อยก็มากดวันละวันละ สิบ ยู ซี ได้นะคะ แล้วก็นะคะ คลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะพามาดูสกินปืนที่ส่วนตัวเราเนี่ยชอบนะคะ ชอบก็คือแบบเป็นปืนที่เราเนี่ยชอบใช้ด้วยส่วนหนึ่งเนาะ หรือใช้ประจำเลยทีเดียวก็ไปดูกันเลยนะคะ มาดูที่คลังนะคะ เลือกที่ปืนเนาะ ก็เริ่มที่ เอ อาร์ กันก่อนเลยนะ ทีนี้จะเป็นทางด้านของ เอ็ม โฟร์ ปืนที่เราชอบใช้ก็เป็น เอ็ม โฟร์ ตรงนี้นะคะ เราได้ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งเนี่ย จะพูดไปก็หาว่าขิงนะคะ เราได้ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งมาฟรีนะ อืม ดีใจมาก แล้วก็ชอบมากด้วยนะคะ เมื่อก่อนไม่ได้เล่น เอ็ม โฟร์ เลย เพราะแบบไม่มี ไม่มีสกินปืนเท่ๆไง พอได้ M พอได้สกินน้ำแข็งมาคือแบบ โอ้โห ใช้ เอ็ม โฟร์ ตลอดเลย ปืนรองลงมาก็จะเป็นสกานะคะ ก่อนที่จะเล่นเล่น เอ็ม โฟร์ เนี่ยที่เล่นสกามาก่อนนะคะ คือไม่มี เมื่อก่อนไม่มีสกินน้ำแข็งเนาะ ก็เลยเล่นแต่สกา แล้วก็ อ่า ไม่อยากจะแย่ง เอ็ม โฟร์ กับคนอื่นเนาะ ก็เลยใช้สกาละกันเนาะ ในส่วนของสกาเนี่ยที่ชอบสกินนี้นะคะ มันมีความหรูหราแล้วก็ดูเรียบๆนะคะ มาในส่วนของสไนกันบ้างนะคะ ตรงนี้ปืนที่เราเล่นบ่อยเนี่ยจะมีหลักๆก็จะมีคาเก้าแปดเนาะ คาเก้าแปดเนี่ยมีหลากหลายสกินมากเลยนะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยชอบสกินนี้มากๆเลย ดูแบบขาวดูแบบว่า เออ ดูแบบเท่ๆ เท่เรียบๆอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มาส่วนของ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ย เราชอบตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราสุ่มเจ้า เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้มานะคะ เป็นสกินปืนอัพนะ ถึงแม้จะไม่มีปัญญาอัพก็ตามแต่ว่าชอบมาก เพราะว่าเราได้มาในราคาเพียงแค่ สิบ ยู ซี เท่านั้นเอง เห็นไหมทุกคน เราสุ่มวันละ สิบ ยู ซี แล้วก็มีลุ้นเหมือนกันนะ เออ เราก็สุ่มของเรา สิบ ยู ซี แล้วได้มาดีใจมาก ชอบมาก แล้วก็ปืนอีกอันนึงนะคะ ที่ใช้ประจำก็จะเป็น เอส เอ็ม จี นะคะ หรือปืนกลมือนั่นเองนะตรงนี้ ปืนนะคะก็จะเป็นทางด้านของ อูซี่นั่นเองตรงนี้จะใช้บ่อยนะคะ แล้วก็เป็นสกินปืนที่เลือกใส่โดยเฉพาะอยู่แล้วนั่นเองเนาะ และก็ต่อมานะคะ จะเป็นทางด้านของเวกเตอร์นั่นเองนะตรงนี้ เนี่ยที่ชอบอะไรที่มันเป็นขาวๆทองๆมันดูเรียบหรู เออ เรียบหรูดี ชอบ เนี่ย เวกเตอร์เนี่ยใช้ประจำเลยนะคะ แล้วก็เล่นได้ โอ พี สุดๆเลย ก็ประมาณนี้กันคร่าวๆนะคะทุกคน ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ตรงนี้ บ๊ายบาย
ทุกคนคะ ตรงตอนนี้นะคะ พับ จี เนี่ยมีการส่งของรางวัลมาชดเชยให้กับเราแล้วนะคะสำหรับใครที่นี่เลยนะคะ กดสุ่มอันนี้ Hola Buddy นะคะ ในส่วนของเนี่ยเจ้าหมาเจ้าแมวตรงนี้นะคะ แล้วเคยกดได้เจ้าอันนี้นะคะ เจ้าหมาถาวรน่ะ แล้วเราได้แบบเอ่อชั่วคราวมานะตรงนี้ ทางด้านของ พับ จี เนี่ยได้ส่งของรางวัลมาชดเชยอย่างเต็มที่กันแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือนี่มันจะอยู่ในอีเมลนะคะ ตรงนี้ นี่เลย ก็เป็นการชดเชยที่มีการผิดพลาดของเอ่อแอนิเมชันจากกิจกรรม Hola Buddy นั่นเองค่ะตรงนี้เราก็เลยได้ทางด้านของชิบะอินุแบบถาวรมานั่นเอง เพราะเราก็กดแล้วเราก็งงเหมือนกันตอนนั้น นี่นะคะไปที่คู่หู เลื่อนหานี่ไงชิบะอินุ ตรงนี้เราก็เลยสามารถป้อนอาหารได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราได้เขามาแบบถาวรกันแล้ว อ่า